มาค่ะ วันนี้ปิมมาเข้าออเดอร์ให้ดูนะคะ วันนี้ปิมจะกดที่ 250 ดอลลาร์นะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับออเดอร์นี้นะ ถ้ามาที่ใกล้เส้น grid นะคะ โอเคค่ะ ปิมเข้าออเดอร์ไปนะคะ เข้าออเดอร์ที่ราคาใกล้เส้น grid คาดการณ์ว่าเส้น grid โซนนี้และ SMA 5 จะผลักกราฟขึ้นนะคะ จากที่เขาขึ้นไปที่กรอบราคาอีกกรอบราคาหนึ่งนะคะ คาดการณ์ว่าเขาน่าจะขึ้นได้ที่โซนนี้นะ เติมเงินไปที่ 250 ดอลลาร์นะคะ เอากำไรมาเทรดนะคะ วันนี้กดไม้ใหญ่นิดนึงนะคะ อาจจะจบงานในออเดอร์เดียวก็ได้นะคะ เพราะปิมตั้งใจว่าจะกดไม้ใหญ่นะคะ เพื่อขยายใจ โอเค ชนะไปนะคะ ถือว่าสวยงามนะคะ ถือว่าสวยงามเลยนะสำหรับออเดอร์นี้นะคะ ลองสังเกตนะคะ ตอนนี้นะคะกราฟกำลังพักตัวจากที่เขาลงมารับแรงที่แนวรับด้านล่างแล้วขึ้นไปนะคะ กรอบราคาที่ปิมมองเห็นคือกรอบราคาโซนนี้นะคะ กรอบราคาโซนนี้นะ เดี๋ยวตีให้ดูนะคะ นี่นะคะ กรอบนี้นะคะ แท่งแดงทะลุแล้วนะคะ แท่งแดงนี้นะคะ ทะลุกรอบราคานี้ขึ้นไปแล้ว แล้วมีไส้นำร่องด้านบนนะคะ ราคาก่อนหน้านะคะ เป็นแท่งเขียวนะคะ ถูกปิดด้านบนแล้วนะคะ และราคาก็วิ่งลงมาทดสอบอีกรอบนึงนะคะ ปิมเลยหาโอกาสกดซื้อขึ้นไปนะคะ หาโอกาสกดซื้อขึ้นไป โอเคนะคะสำหรับออเดอร์นี้นะคะ ออเดอร์เดียวเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขยายขนาดใจค่ะ สวัสดีค่ะ